ผมเทคนิคนะครับผมทำให้ข้าวเหนียวนุ่มนะครับนี่ใส่น้ำลงไปครับผม
ลาบก็หมูฝอยนะคะลูก จ้าเป็น40 บาทค่ะลูก
ตัวนี้เป็นอะไรครับพี่ ตัวนี้เป็นไก่ทอดนะครับ
เดี๋ยวเปล่าหนึ่งก็ไปนอกเนาะแล้วข้าวเหนียวมีกลับหนึ่ง
ฉันทำสี่ห่อเป็นไง
สองอย่าง 30 บาทเลยจ้าทางนี้เลยจ้า
ปกติว่าเอาอะไร สกิปจะไม่บอกเลย ไม่ต้องเลยต้องบอกเลยแล้วค่อยสกิปชอบ อะไร
ข้าวเหนียวกับอะไรดีจ้า
จำได้ ประกอบถุงหมูฝอย
กับอะไรดีจ้า เนื้อ หวานอย่างเดียวเหรอ
ประกอบไหมไม่ใส่
ประกอบนะ
มาเมาปล่อยมาดิถุงนึง
สองอย่าง30 บาทเลยจ้า ลูกน้องไปไหนหมดจ้าทางนี้ลูกน้องไปไหนหมดด้านข้างจ้า30 บาท
ร้านนี้เป็นร้านป้าเยานะครับผม ป้าเยาข้าวนึ่งไก่ทอดนะครับผมหลังวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกนะครับห่อละ30 บาทนะครับ
จ้า
ข้าวเหนียวห่อบึ้มนะครับผมโอ้โห
มีปะ
ลูกค้าเยอะมากๆนะครับ
รับอะไรหมูฝอยกับอะไรนะลูกลาบกับหมูฝอยนะคะลูก จ้าเป็น40 บาทค่ะลูกมีอะไรเพิ่มไหมคะลูก
ช่วงก็ขยันกันมันเกลียดตอนนี้
ไม่มีสองรายการนะคะ เป็น40 บาทลูกตรงนี้
แค่นี้เนาะ
จ้ะ
4 3 5 2รายการ
เมื่อก่อนนี้เขาไม่ได้ทำอะไรกินนะเขาตั้งหน้าตั้งตาทำลูกกันอย่างเดียวจ้า มานี่เลยลูก
57ของพี่
รับอะไรดีคะลูก
พี่57
ปลากับอย่างเดียวเหรอ
นี่
ข้าวเหนียวไม่เอาเนาะ
เขาหมายถึงว่าพี่57
ปลาอย่างเดียวไม่เอาข้าวเหนียว ขายอะไรลูกหมูฝอยกับไก่ทอดนะลูกนะ
งงอีหยัง
เอาน้องนี่พี่ออก
ว่างหรือว่าไง
พอเยอะเลยลูกชาย30 บาทค่ะลูก
เขียนผิดไม่เป็นไรหรอก
อันนี้ของพี่เขาลูก30 บาทจ้า
674 น้ำพริกหนุ่มมาสองลูก
ขอบคุณมากค่ะลูก
นี่ครับทุกคนผมให้ดูนะครับ อันนี้คือเป็นหม้อนึ่งข้าวเหนียวนะครับผมร้านป้าเยานะครับ นี่ฮะนึ่ง4หม้อนะครับ ตัวนี้ใช้เวลานึ่งนานไหมครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ นะครับผม นี่ครับผมเทคนิคนะครับผมทำให้ข้าวเหนียวนุ่มนะครับนี่ใส่น้ำลงไปครับผม นี่เราปิดฝาไว้ไหมครับ ไม่ปิดแล้วนะครับตอนนี้คือจะได้แล้วใช่ไหมฮะ ใกล้จะได้แล้วเนาะเดี๋ยวเขากลับนะครับกลับด้านนะครับ ก็คือร้าน ป้าเยานะครับแล้วก็ ร้านอื่นๆนะครับเขาจะ ปรับโซนใหม่นะครับไก่แล้วก็หมูไม่ได้ทอดอยู่ตรงนี้นะครับเขาจะไปทอดอยู่ท้ายตลาดนะครับตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็ยังนึ่งข้าวเหนียวอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมพาไปดูนะครับว่าเขา ทอดไก่แล้วก็หมูอยู่ไหนนะครับ ตอนนี้รออยู่ประมาณกี่นาทีครับ
นี้เดี๋ยวราดน้ำแล้วก็รอประมาณสัก20 นาทีค่ะ
เอาราดน้ำแล้วก็ประมาณสัก20 นาทีก็ขึ้นได้เลยนะครับ นี่ครับผม ปิดฝาไหมครับ ไม่ได้ปิดฝาแล้วเนาะก็รอประมาณอีก20 นาทีก็ขึ้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ท้ายตลาดนะครับผมนี่ ตัวนี้เป็นอะไรครับพี่
ไก่ทอดครับผม
ตัวนี้เป็นไก่ทอดนะครับ
ลงสั่งไก่ทอด
ตัวนี้เป็นอะไรครับ
ไก่
เป็นไก่นะครับ ครับตอนนี้ก็ทางตลาดเขาจัดโซนใหม่นะครับก็ ร้าน เขาจะมาทอดอยู่ หลังตลาดท้ายตลาดเลยนะครับสะดวกสบายนะครับพื้นที่มีเยอะขึ้นนะครับ อันนี้เป็นน่องไก่นะฮะ
เดี๋ยวเปล่าหนึ่งก็ไปนอกเนาะแล้วข้าวเหนียวนี่จับหนึ่งสองอย่าง30 บาทเลยจ้าทางนี้เลยจ้า เมื่อกี้ข้าวของเขาเนี่ย เหนียวเปล่าหนึ่งค่ะ40เป็น70ของเขาอ่ะนี่น่องข้าวเหนียวเปล่าแล้วข้าวเหนียวหน้าหนึ่งเป็น70 บาทจ้า สองอย่าง30 บาทเลยจ้าทางนี้เลยจ้า มีอะไรเพิ่มไหมพี่แค่นี้เนาะ เป็น70 บาทน้องอย่าลืม
2 อย่าง 30 บาทนะครับ
อันนี้หมูค่ะลูกนี่แคนไก่ค่ะ
นี่นะครับ
เอาหมู
ร้านป้าเยาว์ข้าวนึ่งไก่ทอดนะครับผมหลังวัดใหญ่จังหวัด พิษณุโลกนะครับ นะ
สองอย่าง30 บาทเลยจ้า พอเดียวแล้วค่ะลูก30 บาทจ้า ดูใช่คนละคนทีนี้ นี่เท่าไหร่ 70คนละคนดูลูกตรงนี้ ขอบคุณมากนะคะขอโทษทีค่ะนี่ห่อเดียว30ทีนี้งงใหญ่แล้ว นี่ห่อสองห่อนะคะลูก
ปลาตัวเท่าไหร่อ่ะ
ปลา40 บาทจ้า ปลาสลิด40จ้า
แล้วปลานี่ล่ะ
ปลานั่นมี60 70จ้า
ปลาสลิดตัวละ40 บาท
ใช่ค่ะ40 บาทตัวใหญ่ๆ
ถ้าเป็นปลานิลตัวเท่าไหร่ครับ
ปลานิล60 70จ้า
60-70 บาทนะครับนี่แล้วก็จะมีเป็นปลาทูปลาดุกด้วยนะครับ
ค่ะ ปลาทูตัวละ20 จ้า
ปลาทูตัวละ 20ปลาดุกตัวละ40นะครับ
ปลาดุกตัวละ40 จ้า แค่นี้เนาะเป็น95 บาทลูก
30
95
โอ้โหนี่คือบรรยากาศนี่คือคึกคักมากๆนะครับผม
ตังทอนให้น้องด้วยตังทอนด้วย ขอบคุณนะ
หลังวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผม ขายตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 9 โมงเช้านะครับมา
หมูหวาน
เที่ยวมาอุดหนุนได้ครับมาสัมผัสได้ข้าวเหนียวนุ่มมากนะครับทุกคน ห่อใหญ่บึ้มเลยนะครับห่อละ30 บาท
ข้าวเหนียวนุ่มจ๋า เอา50 บาทจ้ะลูก
เอาให้หนูขีด
ได้จ้าสองอย่าง30 บาทเลยจ้า ร้อนๆเลยจ้า หมูกรอบร้อนๆเลยจ้า30 บาท ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับผมหลังวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกนะครับร้านป้าเยาว์ข้าวนึ่งไก่ทอดนะครับผมห่อละ30 บาทนะครับผมมาเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกก็มาอุดหนุนกันดูนะครับผมรับรองไม่ผิดหวังนะครับผมสำหรับวันนี้ตะลอนถ่ายคลิปขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ